ดูครับดูครับ อือน่าจะไซโลครับ
แม่งกินเหมือนงูเลยว่ะฟัง
เออว่ะ
งูว่ะ กินเหมือนงูไหม
เฮ้ย
ปลา
เฮ้ย
ตัวใหญ่
อ้าวไอ้คันนี้หายไปไหนอือ อือ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ต้องไซโลเอ็ม
มันนิ่งเลย
ไม่ใช่ปูแน่นอนนะเนี่ย ชิบหายแล้ว
ไอ้เนาะนี่เอ้ย
พี่ครับสวัสดี เอฟ ซี เอ็ม เอ็ม โพทุกท่านครับผจญภัยบ้านนอกพามากู้เบ็ด เมื่อคืนผมปักเบ็ดไว้ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อกลางวันนะครับ ปักเบ็ดไว้ช่วงกลางวัน แล้วก็ลืมไปเลยทุกคน โอ้ ดูอีกที
ตาย
มันตายเป็นศพไปแล้วทุกคนนี่กระดูจะมีปลา นี่โอ้แต้มหนึ่งมันหมานทุกคน ได้เฉย โอ้คนมันสนอมเนาะคนมันจะหมานเลย ไปดูทุกคนโอ้โห ได้เฉยทุกคนโอ้ติดเฉยเลย ปักไว้โอ้ มียาวถึงนู่นเลยนะไปปักหน้าตะเฮียงเลยนะสิบสามหลัง
เดินยกเดิน เก็บได้ด้วยในเบ็ดอ่ะ
เก็บเลยครับสิบสามหลังครับ
ในแนวสายป่า
ไม่ได้เอามาเลย ผมคิดว่าจะได้เลย ไม่คิดว่าจะได้ครับทุกคนมัน โอ้มันทำมันทำคืนเนอะ ไม่คิดว่าจะติดติดเฉยเลยทุกคน ได้ไม่เฉยแต้มหนึ่ง
เขาได้ถ่ายคลิปเขาสบายเลยฟังเขาได้ให้เราเก็บมันเบ็ด หรือว่า
โอ้ อือนี่ มีแต่พันอันนี้อย่างเดียว โอ้นี่หลุดครับ โอ้นี่ ปลาติดด้วยเนี่ยนี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ตีอยู่แต่ว่า
เออปลาเป็นพันๆตัวมันกินเบ็ดฮะ ไปต่อครับอีกสองคันครับ
เดินมีปลา
มีหลุดมีอะไรบ้างครับทุกคน โอ้ยลืมเฉยเลยมันจะยุ่งอยู่ครับ
อุ้ยหลังหนาไหม
เออเออ เออยุบยับยุบยับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ครับดูครับ เออ น่าจะไซโลครับ
แม่งกินเหมือนงูเลยว่ะฟัง
เออว่ะ
งูว่ะ กินเหมือนงูไหม
เฮ้ย
ปลา
เฮ้ย
ตัวใหญ่ เฮ้ยงูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยงูแล้วงู
งูอะไรอ่ะ
งูเหลือม งูเหลือมอ่ะ
เฮ้ยมันกินปลาเฮ้ยหลุดแล้ว
งู
เฮ้ยมันเอาปลาไปด้วย ไอ้เหี้ยมันกินปลาผมทุกคน
กินตัวใหญ่
เหี้ยตัวเบลอเลย มันกินปลา
ว้า
ไม่เห็นแต่หาง ไม่เห็นแต่หางเลย
บอกแล้วมันดึงเหมือนงู
โอ้ตัวเบลอเลย
งูอ่ะเบลอ
เออมันกินปลาปลาตัวเท่านี้เลยเนี่ย โอ้ยแย่อยู่โอ้โหนูไซโลมันติดปลาเลยมันไม่ไม่กินปลาผมเฉยเลย
ใส่โล
เออโลกว่าๆอยู่ตะกี้นี่ งูเนอะโอ้โหดึงนี่
น้องจะเห็นงูปะ
ไม่เห็นมันอยู่ในพงหญ้าเอ็มพงข้าว เฮ้ย ทิ้งมาจะสิบคันเหรอ
อู้พาทิตย์ด้วย
เอ๊ะ
ได้ช็อตเด็ดแล้ววันนี้
<laughs>
ไม่ใช่ ตัวตัวใหญ่
นี่นะคันหนึ่ง เออนี่ดิ ไม่สนม
เงียบ
เขียบคลิป ไม่ติด หมดเร็วเอออยู่นู่นอีก สองสามหลัง เฮ้ย คันนี้มีประเด็นไหมเอ็ม เฮ้ยเบ็ดงอไหมเฮ้ย อ้าวไอ้คันนี้หายไปไหน อู้ อู้
อุ้ย
เฮ้ยนี่ถึงไซโลเอ็ม
มันนิ่งเลย
ไม่ใช่ปูแน่นอนนะเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โห เก้าขีดได้ครับ โอ้โห
ชอบรอยพัง
มาแล้วครับ โอ้เถ่าหำไม่ฟางเลย
ชอบรอยพัง
<laughs> เออ ยังไงหมานวะเจ้าเมือง
น้ำ ดำโปะเลย
เฮ้ยจะรุดแล้วเจ้าเมือง
หักคอมัน
อีกนิดเดียวเอง
หักคอ หักคอมันเลย
เดี๋ยวคลองเขาเขาเหงือก โอ้คันนี้ครับ โอ้พันจะหลุดครับ โอ้เอ็ม ดูฮะ โอ้เสียดายเลยวะ ถ้ามาได้มาดูแต่แรกนี่ ดูยังไงก็ได้ครับ
นี่จะรู้เลยไหมเนี่ย
เออ
ริมปากไง
ก็ ตั้งแต่เมื่อวานเนอะ
ส่วนเบ็ดนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
สองแต้มครับทุกคนโอเคครับก็เสร็จภารกิจนะครับ ได้มาสองแต้ม นะครับผมเนี่ยสนอมยูหลุดหลุดไปประมาณสองสามคันนะครับ ถ้ามาดูแต่แรกนี่โอ้ไม่น่าหลุดหรอกทุกคน อาจจะได้เพิ่มครับ ลืมเนาะว่าจะติดลูกอยู่ทุกคน สนอมเลยได้เกือบนี้เกือบ ถ้าไม่ติดไอ้นี่นะถ้างูกินปลางูติดเบ็ดนี่น่าจะได้จะเห็นตัวงูครับ มาหลายคนกล้าดึงอยู่ <laughs> แต่มาคนเดียวไม่กล้าดึง เอองูตัวเบลอเลยนึกว่าปลาช่อนไซโลโอเคครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับสำหรับผจญภัยที่บ้านนอกเจอกันคลิปหน้านะครับอันนี้เขียนเป็นเขียนเหลือจากคลิปที่แล้วครับเลยเอามาใส่ดู หมานเฉยอู้สนอมสนอม นี่ครับคนตอนนี้ ได้ออเดอร์มา ตัวปลาที่ผมปักไว้ครับเดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้าครับเขาเอาโลนึงแต่ว่าชั่งแล้วได้โลโลมันโลสอง โลสองโลสามเลยแต่เขาคิดแค่โลเดียวทุกคนโลร้อยครับ นี่ ไอ้ปัง ปังปังดื้อๆ ไปส่งปลากับพ่อไหม ไปไหม คิวคิว
ไม่บอก เฮ้เฮ้
เฮ้ยโอ้ยเสียงแหบน้องไม่สบายครับมาอยู่กับเสียงแหบแล้วให้ตัดน้องข้างนี้ว่าเป็นไรบ่
ตากจนหายน้ำค้างแล้วจนแห้งแล้ว
โอเคโอเคครับไป ส่งปลาครับ